กลับมาพบกับโจอีกครั้งค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราจะพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากพวกรถเก๋งเนาะเราจะพามาชมเป็นไททันกันบ้างนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Triton Double Cab GLX แต่งซิ่งเลยค่ะ
เป็นสีประตูเตี้ยหน้าหล่อของเรานี่เองนะครับแล้วก็เป็นสี graphite grey สียอดฮิตด้วยนะครับ
ใช่แล้วสีเทาดำแบบนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ
692,000 เท่านั้นเองนะครับและแน่นอนนะครับเห็นแต่งกันแบบนี้นะครับแสดงว่าคันนี้ต้องมีเจ้าของรอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็แต่งให้ full set ตามสั่งแบบนี้นะคะ ก็ลูกค้าเลือกใช้เงินรับรถอยู่ที่ 130,000 บาทค่ะ
โห130,000นะครับแสดงว่าต้องได้ค่างวดชิวๆสบายๆแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะผ่อนสบายๆ 7 ปียาวๆเนาะจะอยู่ที่ 7,400 บาทต่องวดนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะจะอยู่ที่ 2.29% เท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปแบบเดิมๆด้วยอย่างที่บอกมีการตกแต่งเต็มพิกัดให้เลยด้วยนะครับเดี๋ยวเราพามาชมดีกว่าว่าคันนี้ได้มีการตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ
เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นไททันสปอร์ตนะคะ เป็นสีแดงลูกค้าเลือกรับสีนี้นะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นเทาดำนะคะ แล้วก็มาเข้ากับนี่เลยค่ะกับเซ็ตชุดแต่ง S Sporty ของเราให้เต็มเซ็ตทั้งคันนะคะ จะมีตัวนี้เลยกับตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีการตกแต่งสีแดงแบบนี้สวยงามเนาะตัวไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ก็จะเป็นแสงสีส้มนะดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีครอบโครเมียมนะคะ เป็นสีดำแบบนี้ให้ดูแบบโหสปอร์ตนะ แล้วก็ดูแกร่งนะคะ แล้วก็นี่เลยกับตัวสเกิร์ตหน้านะคะ ก็จะเป็นของ S Sporty เต็มเซตเลยนะคะ ก็จะมีทั้งสีเทาดำของตัวรถนะคะ มีสีดำด้าน แล้วก็มีสีดำที่เป็นแบบโอ้เหมือนแบบกราไฟด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีสีแดงตัดให้ดูสปอร์ตด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันค่ะ
แล้วมาด้านข้างนะครับนี่พระเอกก็คือล้อแม็กนั่นเองนะครับได้มีการเปลี่ยนใหม่จากล้อเดิมที่เป็นไซส์ขนาด 16 นิ้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ลูกค้า request มาเลยครับต้องการขอเป็นสีดำเงาก็จัดไปเลยนะครับเท่ๆกันไปนิสโมด้วยครอบ disc นะครับกับน็อตล้อนะมีการเลือกสีด้วยนะครับตัวน็อตล้อเนี่ยจะเป็นสีดำเงาส่วนครอบ disc เนี่ยมาเป็นสีแดงเลยนะครับสำหรับยางครับคันนี้ลูกค้าได้เลือกมาเป็นยางขนาดใหญ่นะไซส์จะเป็นขนาด 255 50 R18 โอ้โห บอกเลยคันนี้ขับนิ่มๆนะครับ แล้วก็ลูกค้า request มาอย่างคือต้องการโหลดหลังลงสัก 1 นิ้วนะครับ จัดทรงมันเท่ๆไปด้วย นอกจากนี้นะครับนี่จะมีการติดสติกเกอร์ของ S Sporty นะครับนี่จัดไปนะครับเต็มเซตเลยเนี่ยครอบกระจกข้างนะครับ สีดำเงาของ S Sporty เหมือนกันจะมีลายเส้นสีแดงตัดตรงนี้ด้วยนะครับ พวกฟิล์มนะครับติดให้เรียบร้อยนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มได้เองเลยนะครับกันสาดข้าง 4 บานติดให้พร้อม แล้วยังมีตัวนี้เลยนะครับ เป็นเสาอากาศนะครับครอบเสาอากาศเป็นชุดแต่งของ S Sporty นั่นเอง จะมีสีแดงตัดคู่ของสีดำเงาไปด้วยโหอย่างเท่นี่นะครับ Kevlar เสากลาง 4 ชิ้นนะครับ จัดไปรอๆนะครับ นี่ก็เป็นชุดแต่งของ S Sporty เหมือนกันบอกแล้วจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วมือเปิดนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกมา ก็เป็นสีดำเงาด้วย มีโลโก้ของไททันด้วยโหเข้าเซตเลยนะครับ มันจะไปเข้ากับตัวนี้ด้วยนะ มือจับประตูนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นสีดำเงา อันนี้มาจากโรงงานเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เข้าธีมกันพอดี แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ด้านล่างจะเป็นชิ้นยาวนะครับ มีชิ้นยาวอยู่คู่ครับ2ชิ้น แล้วก็มีชิ้นสั้นนะครับต่อข้างหลังมาให้มันเข้ามิติของรถยาวเต็มคันกันไปเลยนะครับ ยังไม่จบนะครับ หลังคานะครับ ตัวนี้ชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือสปอยเลอร์หลังนั่นเองนะครับ เป็นสีดำเงามาเลย แล้วก็นี่อีกชิ้นเลยนะครับ ก็คือตัวโรบาเตียนะครับของ S Sporty นะครับโอ้โหมีชิ้นนี้บอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ
ส่วนทางด้านหลังรถของเรานะคะ ตัวนี้เราก็จะแถมเป็นกระบะ liner ของแท้จากมิตซูให้ด้วยนะ รุ่นนี้นะคะ เบ้ามือก็จะเป็นสีดำเงานะคะโหทั้งมือเปิดทั้งมือเปิดประตูด้วยเลยนะ เพราะว่าเป็นโมเดล 2023 กันแล้วนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขานี่ชุดแต่งของ S Sporty ก็ยังมีครบถ้วนนะคะ กับตัวสเกิร์ตหลัง ตัวสเกิร์ตหลังนะคะ จะแบ่งเป็น 3 ชิ้นเพื่อให้เข้ามุมได้อย่างลงตัวลงล็อกพอดีนะคะ ก็จะมีทั้งสีตัวรถสีดำแล้วก็มีตัดสีแดงเป็นบ้างๆแบบนี้ให้ดูสปอร์ตด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ ภายในนะคะเราได้เปลี่ยนจากเบาะผ้าเดิมๆนะคะ เป็นเบาะหนังให้ทั้งคันนะหุ้มให้ทุกที่นั่งเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับสีหนังเป็นสีดำแล้วก็ขลิบด้วยด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้โอ้ดูสปอร์ตมากขึ้น เรามีสีหนังแล้วก็ตะเข็บได้เลือกสีได้นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นสี two-tone ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะ ตัวภายในเครื่องเสียงนะคะ จากเครื่องเสียงปกติธรรมดาเราเปลี่ยนจอให้นะ เป็นจอ Android เลยนี่ ดูแบบดูดีมากๆเลยนะคะ จอ Android ของเรานะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อนะ กับตัว Hotspot ปั๊บก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวกล้องนะคะ บันทึกภาพหน้ารถนะคะ เป็นฟังก์ชัน นี่ก็สะดวกสบายปลอดภัยในการขับขี่นะคะ รวมถึงมีกล้องมองหลังด้วย ใส่เกียร์ถอยหลังภาพก็จะขึ้นจอให้เลยอัตโนมัติค่ะ ส่วนของตัวปรับอากาศจะเป็นแบบบิดนะคะ ก็จะดูแลรักษาง่าย ค่าซ่อมบำรุงก็ไม่แพงมากนะคะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะคะ ตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันเช่นกันค่ะ
และแน่นอนนะครับขุมกำลังของรถรุ่นนี้นะครับก็ต้องมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ CD 56 2005 นะครับ128 แรงม้าของเรานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทนทานนะขายดีดูแลรักษาง่ายนะคะตัวรถเนี่ยก็กว้างขวางนะสามารถใช้ในครอบครัวสามารถบรรทุกได้ด้วยแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับคุ้มค่าครบเครื่องเลยนะครับแต่ต้องบอกว่ารถที่ได้โปรจัดแต่งเต็มแบบนี้หน้าแบบนี้นะครับตอนนี้รถมีจำนวนจำกัดแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของต้องรีบเลยนะคะ
แต่สำหรับคันนี้คงไม่ทันแล้วเพราะคันนี้มีเจ้าของรอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ลูกค้านะคะก็กำลังเดินทางมารับรถจากจังหวัดเลย
โอ้โห
นะเดี๋ยวโจก็จะเตรียมไปรับลูกค้าที่สนามบินแล้วก็มีน้องหมีรอเซอร์ไพรส์อยู่แล้วด้วยค่ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวนะครับเราไปรับลูกค้ารับรถกันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ